สถานีได้หยุดแพร่ภาพเนื่องจากคำสั่งจากรัฐบาล นี่คือระบบแจ้งเตือนฉุกเฉิน ระงับการฉายรายการปกติทุกรายการ โปรดทราบ นี่ไม่ใช่การทดสอบ
เราได้พบกับเชื้อไวรัสที่ส่งผลต่อมนุษย์โดยตรงเกิดอาการเส้นประสาทระเบิดได้ ซึ่งไวรัสนี้ชื่อว่าไข้เชื้อราสมอง พบผู้ติดเชื้อทั้งหมด 20 รายในอำเภอหลังสวน ในจังหวัดชุมพร ประกาศนี้จะถูกเผยแพร่ไปยังสถานีโทรทัศน์ที่เผยแพร่โดยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ปัญหาคืออะไร นี่คือเชื้อไวรัสที่ระบาดครั้งแรกของประเทศไทย ยังไม่มีหนทางการรักษา รัฐบาลจึงมีสิ่งที่ให้ทุกท่านทำตาม ท่านสามารถทำอะไรได้บ้าง ปิดประตูและหน้าต่างให้แน่นหนา ห้ามออกจากบ้านในยามวิกาล พกอาวุธติดตัวตลอดเวลา โทรศัพท์สามารถใช้ได้เฉพาะยามฉุกเฉินเท่านั้น เบื้องต้นเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกท่านควรปฏิบัติตาม ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกท่านให้ปลอดภัย
เราไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของไข้เชื้อราสมองได้โปรดบอกลาบุตรหลานของท่านโปรดทราบ นี้คือการบอกลาครั้งสุดท้าย
รัก อุตสาห์พิทักษ์รักษาไว้ ชื่นชอชูใบ ปลูกรักไว้ไม้ดอมดม พรวนดินรดน้ำเช้าค่ำร่ำชม แดดลมมิให้พัดส่องดอกไม้ ฉันถนอมออมไว้ ชื่นชูชูใจมิได้มางเมิน โอ้รัก น่าน้อยใจนักรักร้างลา ปกปักรักษา ปลูกเจ้ามา